ไม่ปีกว่ามีแฟนยังครับ แน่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 มีกั๊กมีกั๊ก มีกั๊ก อร่อยไหมครับ เยี่ยมเลยเหรอ เยี่ยม สวัสดีครับวันนี้เรามาร้านซูโม่เครปไทย ที่เดิมครับวันนี้เราจะมา ดูว่าเขาจะทำไส้อะไร ให้เรากินกัน มาเลยครับมาดูกัน แล้วมาเลือกตั้งอะไรตอนนี้เสียงดังมากเลย สวัสดีจ้ะ วันนี้เราทำเมนูอะไรครับ ครับแป้งได้ทีแล้วทานเนยครับ ไข่อะไรครับ อันนี้เป็นไก่อะไรครับเนี่ย ก็ถูกอ่ะ โอเค หน้านี้คนกินเยอะไหม อันนี้หน้านี้มีลูกค้า request มาให้ช่วยรีวิวหน่อย ก็เลยจัดให้ซะหน่อย อันนี้ทำไมเราต้องบี้ด้วยครับเนี่ย น่าจะแพงนะแผ่นนี้ สมกับความอร่อยด้วย หุ่นเคฟมากี่ปีแล้วครับเนี่ย3 ปี ไม่ปีกว่ามีแฟนยังครับ แน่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 มีกั๊กมีกั๊ก มีกั๊กมีแฟนยังครับ โอ้ยยังไม่มีด้วยเต็มปากน้องหมิงล่ะ ไม่ยอมบอกด้วย จะเบิร์นไฟแล้วครับ คิดดีๆ เออ ต่อไปไข่กุ้งครับ โอเค สวยมาก ไข่กุ้งโชกุน นี่เลยครับ ทีเด็ด ที่เราชอบเลย มายองเนสญี่ปุ่น ครับแล้วครับแผ่นนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย โห ไส้แน่นมาก เจ้า หมดแล้วครับ เสร็จแล้ว โอ้ ดีใจมากเลย อร่อยไหมครับ ขอบคุณพี่เขาก่อนแล้ว ขอบคุณพี่เขายัง ขอบคุณครับพี่เขาก่อนแล้ว ครับ เยี่ยมไหม เยี่ยม